เหตุที่ไก่ขันใกล้แจ้ง สวัสดีน้องๆ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องเหตุที่ไก่ขันใกล้แจ้ง คำว่าแจ้งเป็นภาษาล้านนา หมายถึงว่าสว่าง หรือว่าเป็นเวลาเช้าตรู่หัวรุ่งนั่นเอง บางทีเราก็กำลังหลับอยู่สบายสบาย เราก็จะได้ยินเสียงไก่ขันเอกอีเอกเอกก็เลยต้องปลุกเราตื่นขึ้นมา น้องๆเคยสงสัยไหมว่า ทำไมไก่ถึงต้องขันในเวลาที่เรากำลังนอนหลับสบายด้วยนะ มันมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งที่บอกเล่าความเป็นมาถึงสาเหตุที่ไก่ต้องมาขันตอนใกล้รุ่งหรือในช่วงที่ใกล้จะสว่าง เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่ง มีชายสามคนเป็นเพื่อนรักกัน คนแรกชื่อนายอาทิตย์ คนที่สองชื่อนายจันทร์ คนที่สามชื่อนายไก่ ปกติแล้วนั้น นายอาทิตย์จะเป็นคนออกไปล่าสัตว์หาเนื้อสัตว์ในป่าอยู่เสมอ ส่วนนายจันทร์ก็จะไปเลี้ยงควายอยู่ทุกวัน ส่วนนายไก่นั้นรับหน้าที่เฝ้าบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง นายจันทร์เกิดขี้เกียจจึงใช้ให้นายไก่ไปเลี้ยงควายแทนตนเอง นายไก่ไปเลี้ยงควายอยู่กลางแดดร้อนก็ร้อนก็เลยรู้สึกโมโห จึงตีควายเพื่อระบายความโกรธ พอนายจันรู้เรื่องว่านายไก่มาตีควายของตนก็โมโหบ้าง จึงไล่ตีนายไก่จนนายไก่ขาหักทั้งสองข้าง พอนายอาทิตย์กลับมาถึงบ้าน เห็นเพื่อนทั้งสองทะเลาะต่อยตีกันอลหม่านลั่นบ้าน จึงไต่ถาม พอรู้เรื่องทุกอย่างก็เลยด่าเพื่อนทั้งสองว่าทำไมมันโง่อย่างนี้ มาทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เอาทีนี้ทั้งสามคนก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้นจนแตกหัก เลิกคบกันเป็นเพื่อน แล้วจึงให้สัจจะต่อกันว่า ต่อจากนี้ไปเราสามคนไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกเลยนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อนายจันทร์ นายอาทิตย์และนายไก่ แก่ลงและเสียชีวิตตายไป วิญญาณของทั้งสามคนจึงได้ไปเกิดไปเป็นพระจันทร์ พระอาทิตย์ และไปเกิดเป็นไก่ พอถึงเวลาใกล้รุ่ง ไก่ก็จะขัน พระอาทิตย์ก็จะขึ้นจากขอบฟ้า ไก่ก็จะออกไปหากิน พอตกเย็นมา พระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า พระจันทร์ก็จะขึ้นมาแทน ไก่ก็จะไปนอนหลับ เลยทำให้ไม่ต้องได้เจอหน้ากัน อย่างที่เคยทะเลาะกันในชาติก่อนจริงๆ นิทานที่ฟังจบลงไปนั้น เป็นผลผลิตของโครงการการผลิตคลิปเสียงนิทานพื้นบ้าน และคำศัพท์สำนวนล้านนา เพื่อเผยแพร่บนสื่อออนไลน์และสื่อวิทยุ ของโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากยุทธศาสตร์ที่สามเชิงรุกด้านล้านนาสร้างสรรค์ เฮายังมีนิทานม่วนๆแหมหลายเรื่องให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า